สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมทิวเองนะครับ ผมทิวเองนะครับ อันนี้เราจะมาเคลียร์ในชั้นที่ 6ดูของคนอื่นเขาเนี่ยจะเป็นในรูปแบบนี้นะ ซึ่งของผมเนี่ยแทนทำไมถึงไม่ใช้เอลิเซียตามเขาเพราะอะไร เพราะว่าผมไม่อยากเปลืองเวลาไปกด skill เพิ่ม มันต้องไปกด skill เพื่อล้างเดทเนาะเพราะงั้นเราจะใช้นี้ อันนี้ อันนี้ แล้วจบเลย แต่มันก็ไม่ได้จบเร็วขนาดนั้นหรอก <laughs> ดูนี่ อันนี้นะครับ ของผมมันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้บล็อกหมดเลย ที่เหลือบล็อกหมดเลย ดูกันเองแล้วกัน จดหยุดเอาเองนะ โอเค ไป มาถึงเปิดเลย
จงตายอย่างสม
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
แค่หวังว่าจะไม่พลาดเท่านั้นเอง
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
ถ้าในคลิปไหนที่ผมไม่พูดแปลว่าคลิปนั้นนานนะครับ <laughs> คลิปนั้นนานนานพอที่ผมจะพูดไม่ได้เลย หรือบางทีถ้าเป็นด่านแบบเนี้ย ด่านที่เป็นเลขคู่อ่ะ ผมจะไม่พูดนะ เพราะมัน <tsk> เขาเรียกอะไร มันยาก เพราะว่ามันต้องรีหลายรอบ ต้องพูดว่ามันรีหลายรอบดีกว่า
แข็งแกร่ง
อันนี้ผิดนะ
ยิ่งขึ้น
จริงๆต้องไฟนะ บัฟผิด แต่ไม่เป็นไร ขอว่าหวังว่าให้มันบัฟแล้วมันยังติดทันนะ ดูดิ บัฟหายไปแล้วนะ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ จับข่าวนะ ล้างออกก่อนนะ โอเค บัฟบิสกิตต่อ
กล้าอย่างฉันงั้นเหรออุกกาบาต
บัฟไม่ทันละ เอาลุยเลย
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
ง่ายง่ายเห็นไหม ง่าย ไม่มีอะไรเล่นยากเลย ไม่กี่รอบก็จบละ จบเรียบร้อย ผ่านไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เหลือเราไปเจอกันชั้นที่ 7 นั่นเองนะครับ